หมอสองคน นักฆ่ากาลเวลา ขอนักฆ่ากาลเวลา
Mission starts.
ปอบไม่ชอบเลยปอบเนี่ย เราตามเพื่อนเราไป เออเพื่อนเรา อะไรเนี่ย รอรอปอบ ผมรอปอบ
มีหมอไหม
หมอสองคน หมอสองคน
ทุกคนมันมีนักล่ากาลเวลาทุกคนเมื่อกี้มันย้อนสโลเราไว้
แล้วใครฆ่า แล้วใครแล้วใครเป็น
เราเห็นเหมือนมีคนวิ่งมาหาเรา
ไม่ต้องพูดดัง
เออไม่เห็นต้อง
แล้ว
ทุกคนเมื่อกี้เราตามความสุขนะเกือบเกือบแต่เราไม่ได้
ปล่อยทำ quest คือปล่อยทำ quest อยู่ในห้องพยาบาลก็ไปหยุดเวลาเฉย
อืม
เราว่าน่าจะเป็นแดงไม่ก็ส้มหรือม่วงสักคนหนึ่ง
ก็เปล่าก็เปล่าไม่แน่ใจก็น่าจะเป็นสีแดงมั้งมันไม่รอหมอ
ก็มีคนวิ่งมาหาเราอ่ะ เราก็โดนหยุดเวลาเหมือนกัน <laughs> แล้วก็โดนหยุดเวลาเหมือนกัน
แล้วทำไมหยุดแล้วทำไม
วิ่งมาหานายวิ่งมาหานาย
เราเราไม่ได้อยู่ใกล้ศพ
เราเราเดาว่าส้มมั้ง
มีหมอนะ ในนี้อาจจะมีหมอก็ได้ เพราะว่ามันหยุดเวลาหมออาจจะวิ่งมาชุบก็ได้
ไม่มีใครสงสัยเราเลยเหรอ
สีเหลืองยังไม่ตาย
เฮ้ยใครเป็นหน้ารีบ คนเลย
เฮ้ยไม่มีใครสงสัยแล้วเลยเหรอ
ทำไม
ไอ้เขียวลายต่อไปนะ
เริ่มเกมแล้วขอเต้นท่านี้ด้วย มันขอเต้นท่านี้ด้วย
คนโชว์ท่าอยู่นั่นแหละ เตรียมตัวเลย เออ คนมาปุ๊บเราหยุดเวลาเลย มาดิ มาดิ แช่แข็ง อุ้ยทำไรอะน้อง เราควรจะปาดไปตั้งแต่แรกนะ อุ้ยมีคนมา มีคนมา เฮ้ยเหมือนมีคนมาเลยอะ ไม่ต้องละ
อ้าว เป็นกันเองแหละ
โอเคเราไปตาต่อไปกันเลยดีกว่านะ อืมหยุดเวลาเพื่อโจมตี โอ้ถ้าคนอยู่กันแบบนั้นเราไปโจมตีน่าจะดีนะ แล้วมาว้ามาอีกทีแบบคนตายอ่ะเออ เรากลัวว่าไอ้เขียวมันจะเป็นตัวสกัด คนน่าจะอยู่ในห้องไฟกันบ้างเลย ไม่มีคนอยู่ในห้องไฟเลยเหรอ อืม แปะ ละ โอ้ศพ เฮ้ยเราไม่ได้จะมากลางอาณาเขตซะหน่อยอะไรเนี่ย
สีม่วงเป็นสีม่วงค่ะนกโปะมามัมสีเหลือง
โอ้ย มันมี spy นะครับมันมี spy นะเออมันมี spy นะ spy อาจจะปลอมตัวมาฆ่าก็ได้นะเออ โหวตสีขาวไปก่อนตามที่แดงบอกแล้วกัน
เป็นทุกคนโหวตสีม่วง
มันมี spy มันมี spy มันมี spy เออ ลายต่อไปแกแน่ส้ม
กูไม่อยากตายกูเป็นวิศวะ
วิศวะ
กูเป็นวิศวะแล้วมึงใส่ร้ายกูว่าเป็นตัวเป็น
ตาต่อไป ไอ้ส้มโดนแน่
โรค โรค
มีกินเหรอเนี่ย เมื่อกี้เห็นน้ำเงินเป็นชื่อสีแดงด้วยนี่
ตายว่าสีม่วง
แต่คนที่จะตายน่ะมันคือเอง โป๊ะอยู่ละ โป๊ะ
ไม่ไม่ผิด โอ้โห
โอ้โห
ไม่ตายเยอะเลย
โอ้โหอยู่เวลา โอ้ไม่ทันอยู่เวลา
ไม่เลย ยังหน้านี่
โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย